ข่าวด่วนค่ะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดนี้นะคะทางคุณฝนธนสุนทรนะคะได้กลับเยือนสู่เวทีเสียงอีสานอีกครั้งค่ะนี่นะคะเป็นถือถือว่าเป็นข่าวใหญ่ข่าวที่มาแรงข่าวด่วนที่สุดเลยนะตอนนี้ของหมอลำนะคะคุณผู้ชมค่ะโดยทางแม่นกน้อยเนี่ยค่ะดึงทางคุณฝนธนสุนทรนะคะกลับมาเสริมทัพออนทัวร์เสียงอีสานอีกตามเคยนะคะคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีที่สุดนะคะสำหรับเจ้าภาพที่ว่าจ้างเสียงอีสานในฤดูกาลนี้ไว้แล้วกลับมาให้ใจชื่นอีกครั้งนะคะคุณผู้ชมค่ะเมื่อทางคุณฝนธนสุนทรประกาศได้รับโอกาสจากคุณแม่นกน้อยนะคะให้กลับมาออนทัวร์กับเสียงอีสานตามปกติจนครบฤดูกาลซึ่งก่อนหน้านี้คือได้มีการพูดคุยตกลงนะคะจนฝนธนสุนทรกลายเป็นเพียงศิลปินรับเชิญทำเอาเจ้าภาพอกหักกันไปแล้วหนึ่งรอบรอบนี้กลับมาอย่างยิ่งใหญ่นะคะพร้อมออนทัวร์ทุกงานไปกับวงนะคะและไม่ใช่ศิลปินรับเชิญนะคะแต่จะเป็นอีกหนึ่งแม่ทัพของเสียงอีสานนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะโอ้โหทำเอาแฟนคลับดีใจกันรัวๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าหลายคนนี่คือตั้งตารอคอยวันนี้มันนานมากๆเนาะหลังจากตอนแรกนะคะที่เปิดตัวคุณฝนธนสุนทรนะคะมาได้ไม่นานเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะคะก็มีข่าวว่าคุณฝนเนี่ยค่ะต้องลงจากเวทีเสียงอีสานค่ะโดยที่ถ้าอยากได้ตัวนะคะหรือว่าอยากจ้างเนี่ยต้องจ้างเป็นการส่วนตัวแล้วก็ต้องบวกเพิ่มนะคะสำหรับวงเสียงอีสานแล้วก็บวกค่าตัวของคุณฝนเพิ่มนั่นเองค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีข่าวเด่นที่มาแรงนะตอนนี้เลยก็ว่าได้เนาะได้ยินข่าวดีแบบนี้แฟนคลับชื่นใจกันไหมคะเออนี่นะคะแฟนคลับหลายคนแน่นอนค่ะว่าชื่นใจแล้วก็ถูกใจกันรัวๆนะคะสำหรับข่าวนี้นะคะคุณผู้ชมขาทางคุณฝนเองเนี่ยก็ดีใจเช่นเดียวกันนะคะที่ได้กลับมาเยือนเวทีเสียงอีสานอีกครั้งนะคะโดยครั้งนี้นะคะกลับมาอย่างเต็มรูปแบบนะคะไม่ได้มาแบบรับเชิญไม่ได้มาแบบต้องจ้างแยกนะคะคุณผู้ชมขาอันนี้คือมาแบบเต็มรูปแบบนะคะอยู่กับเสียงอีสานโดยเฉพาะเลยนะคะคุณผู้ชมขาไปไหนไปด้วยกันนะคะกับเสียงอีสานออนทัวร์ทุกที่เลยนะคะคุณผู้ชมขาแฟนคลับดีใจกันไหมเอ่ยอ่าเจนเองก็ดีใจนะคะดีใจที่คุณฝนเนี่ยได้กลับมาอยู่กับแม่นกน้อยนะคะกับเสียงอีสานอีกครั้งค่ะคุณผู้ชมขาโดยคุณฝนเนี่ยเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าตั้งใจนะคะที่จะกลับมาอยู่เสียงอีสานมากๆเลยนะคะคือ เอาง่ายๆเนี่ยก็คือสละเวลาในการทำสิ่งอื่นทุกอย่างเนี่ยตัดไปให้หมดเลยนะคะคืออยากโฟกัสเฉพาะเสียงอีสานอย่างเดียวเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะคือความตั้งใจของคุณฝนนะคะที่จะมาเยือนเวทีเสียงอีสานนะคะคือตัดทุกอย่างได้ก็คือตัดนะคะคุณผู้ชมขาตั้งใจที่จะมาอยู่แล้วก็มาทำหน้าที่ณตรงนี้ให้ดีที่สุดนั่นเองค่ะแฟนคลับก็ต้องขอชื่นชมนะคะในความสามารถแล้วก็หลายๆอย่างของคุณฝนนะคะที่ก็กล้าตัดสินใจนะคะคุณผู้ชมขาถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ดีใจนะคะกับทางแฟนคลับแฟนเพลงด้วยนะคะแล้วก็คุณฝนธนสุนทรนะคะที่ได้กลับมาร่วมเสียงอีสานครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมขา นี่แหละค่ะคุณผู้ชมอาจเสริมทับกันไปเนาะเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็คือตั้งตารอคอยกันมานานเนาะวันนี้ก็ สำเร็จสักทีนะคะสมหวังสักทีนะคะคุณผู้ชมขาคุณฝนก็น่าจะดีใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าก็เห็นคุณฝนออกมาโพสต์เหมือนกันนะคะขึ้นประเดิมวันแรกเนี่ยค่ะก็น่าจะคืนที่ผ่านมานี้นะคะคุณผู้ชมขาคุณฝนเนี่ยได้ขึ้นเวทีเสียงอีสานเนาะแล้วก็ได้ออกมาแชร์แล้วก็โพสต์รูปภาพหลายๆพูดนะคะโพสต์รูปภาพหลายๆโพสต์นะคะเกี่ยวกับเสียงอีสานแล้วก็อยู่บนเวทีเสียงอีสานนั่นเองค่ะคุณผู้ชมขาโดยคุณฝนเนี่ยค่ะก็ได้พูดนะคะอยู่บนเวทีเสียงอีสานนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสักเล็กสักน้อยแล้วกันค่ะว่าคุณฝนพูดอะไรกันบ้างเนี่ยค่ะ
ดีจะมาบอกกับทุกๆท่านนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฝนจะได้ไปกับเสียงอีสานตลอดเลย ดีใจมากนะคะดีใจมาก ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะคะ ที่มอบโอกาสทองให้กับฝนธนสุนทรอีกครั้งหนึ่งนะคะโอ้โหน้องรักน้องรักก็มานะคะ ขอบคุณค่ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะมีฝนธนสุนทรอยู่บนเวทีเสียงอีสานจนครบฤดูกาลฝากชื่อฝนธนสุนทรไว้ด้วยนะคะ น่ารักขนาดนี้ไม่ใจอ่อนไม่ได้แล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นคลิปเสียงนะคะที่ทางคุณฝนธนสุนทรเนี่ยค่ะได้ออกมาพูดนะคะถึงความรู้สึกแล้วก็เล่าให้แฟนๆฟังค่ะคุณผู้ชมค่ะว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะจะมีฝนธนสุนทรอยู่บนเส้นทางของเสียงอีสานแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะแฟนคลับเนี่ยคอมเมนต์กันรัวๆเลยนะคะบอกว่าดีใจมากนะคะที่คุณฝนเนี่ยกลับมาแล้วก็คุณฝนเนี่ยคือที่หนึ่งในใจเลยนะคะก็ดีใจที่เห็นแม่นกน้อยกับคุณฝนอยู่บนเวทีเสียงอีสานด้วยกันนะคะคุณผู้ชมคะนี่เลยค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยเนาะทางคุณฝนเองก็ได้ออกมาขอบคุณแม่นกน้อยเช่นเดียวกันนะคะโดยที่บอกว่ากราบขอบพระคุณแม่นกน้อยอุไรพรทำให้ฝนมาผนึกกำลังกับเสียงอีสานอีกครั้งนะคะหวังว่าแฟนๆก็คงรอฝนอยู่ไว้เจอกันหน้าเวทีนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็เป็นโพสต์ที่คุณฝนนะคะได้ออกมาโพสต์เนาะพร้อมกับแฟนคลับเนี่ยให้กำลังใจกันเต็มเพียบเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าดีใจนะคะที่ได้เห็นคุณฝนกลับมาอีกครั้งค่ะเพราะว่าแฟนคลับเนี่ยเขารอมาตั้งแต่เปิดฤดูกาลแล้วเนาะวันนี้นะคะความฝันเป็นจริงสักทีค่ะคุณผู้ชมขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคะแฟนคลับก็อย่าลืมติดตามด้วยก็แล้วกันเนาะช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่คุณฝนเนี่ยเดินสายตลอดอจนจบฤดูกาลเลยนะคะคุณผู้ชมขาดีใจด้วยจริงๆค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีข่าวใหม่เลยนะคะของเสียงอีสานเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรียกได้ว่าข่าวร้ายเข้ามากันเยอะมากๆเนี่ยคุณผู้ชมคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะของแม่นกน้อยแล้วก็แฟนคลับแฟนเพลงแล้วก็ชาวเสียงอีสานด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะอ่ะเดี๋ยวไปติดตามผลงานกันต่อเลยแล้วกันเนาะสำหรับเสียงอีสานในวันนี้นะคะวันที่หกกุมภาพันธ์ค่ะอยู่งานโคนมนะคะมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะคะคุณผู้ชมค่ะฝากติดตามผลงานด้วยกันแล้วกันใครที่อยู่แถวๆอ่างานโคนมหรือว่าแถวๆมวกเหล็กนะคะสระบุรีก็ฝากติดตามด้วยเนาะเพราะว่างานนี้ก็มีคุณฝนธนสุนทรไปเช่นเดียวกันฝากติดตามผลงานให้กำลังใจทางแม่นกน้อยด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะมือหนึ่งก็ยังเป็นมือหนึ่งอยู่นะคะเชื่อว่าทุกสถานการณ์แก้ไขได้ตลอดเวลาก็คือแม่นกน้อยอุไรพรนี่แหละค่ะขอชื่นชมเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะอ่ะอย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆด้วยค่ะฝากติดตามผลงานกันต่อไปด้วยนะคะส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันนะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ